แอปพลิเคชันทำกราฟิกที่สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS ซึ่งสามารถออกแบบกราฟิกได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญเพียงมีโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถออกแบบกราฟิกได้ทุกที่ทุกเวลา เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานด้านการออกแบบกราฟิกมากนัก เพราะสามารถเลือกใช้เทมเพลตแอปพลิเคชันที่มีมาให้ได้ วันนี้ผมเลยขอเสนอแอปพลิเคชันทำกราฟิกสวยและง่ายมาก และที่สำคัญคือดาวน์โหลดฟรี ถ้าพร้อมแล้วไปโหลดกันเลยครับ อันดับที่ สิบ ครับ Logo Creator แอปพลิเคชันสำหรับการออกแบบโลโก้อย่างง่ายๆ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการออกแบบโลโก้แต่ไม่มีพื้นฐานด้านการออกแบบมากนัก เพราะภายในแอปพลิเคชันมีเทมเพลตมากมายหลายประเภทให้เลือกใช้งานและปรับแก้ไขในสไตล์ด้วยตัวคุณเอง เช่น โลโก้แนวท่องเที่ยว การศึกษา กีฬา และอื่นๆ ดาวน์โหลดฟรี อันดับที่ เก้า ครับ Create แอปพลิเคชันสำหรับใช้ในการออกแบบกราฟิก วาดภาพ โลโก้ เวกเตอร์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเทมเพลตสำเร็จรูปให้เลือกใช้งาน ซึ่งจะช่วยให้สามารถออกแบบได้ง่ายยิ่งขึ้น และยังสามารถ Import รูปเข้ามาตกแต่งได้สวยงาม แล้ว Export ออกมาก็สามารถทำได้เช่นกัน อันดับที่ แปด ครับ Full Cell College แอปพลิเคชันสำหรับออกแบบกราฟิก โดยมีเทมเพลตหลายสไตล์ให้เลือกใช้ รวมไปถึงเอฟเฟกต์ สติ๊กเกอร์ กรอบรูปภาพ และป้ายชื่อ ซึ่งแอปพลิเคชันนั้นถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว และเป็นแอปพลิเคชันได้รับการแนะนำโดย Apple ให้เป็นแอปที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบสอง อันดับที่ เจ็ด ครับ Design Lab เป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับการสร้างกราฟิกที่สวยงามระดับมืออาชีพ ด้วยเครื่องมือตกแต่งรูปด้วยฟิลเตอร์ ย่อขยายรูปภาพ ปรับความสว่าง แสงและเงา ซึ่งจะช่วยให้รูปภาพมีดีไซน์ที่สวยงามมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังสามารถเพิ่มข้อความ หรือปรับแต่งกราฟิกจากแหล่งเทมเพลตที่ทางแอปพลิเคชันมีมาให้ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ง่ายดายและสะดวกรวดเร็ว อันดับที่ หก ครับ Paper by WeTransfer แอปพลิเคชันสำหรับวาดภาพ สเก็ตภาพ เขียนและจดบันทึก แทรกไฟล์และแทรกรูปภาพ หรือจะสร้าง Presentation ก็สามารถทำได้จบในแอปนี้เลยครับ อันดับที่ ห้า ครับ Font Candy Font Candy เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้การออกแบบสามารถทำง่ายยิ่งขึ้น ด้วยการเพิ่มข้อความที่สวยงามบนรูปภาพ ด้วยฟอนต์แบบศิลป์ที่มีให้เลือกมากกว่า สี่สิบห้า ฟอนต์ และยังสามารถเพิ่มรูปทรง สัญลักษณ์ หรืออีโมจิได้อีกด้วย อันดับที่ สี่ ครับ Adobe Comp ซี ซี แอปพลิเคชันนี้ใช้ในการออกแบบ Wireframe เพื่อทำแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ช่วยให้การออกแบบงานดีไซน์เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ด้วยฟีเจอร์ที่ช่วยให้วาดวัตถุต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถส่งต่องานออกแบบดังกล่าวไปให้แก้ไขต่อในโปรแกรม Photoshop InDesign Illustrator อันดับที่ สาม ครับ Adobe Spark Post แอปพลิเคชันจาก Adobe ที่สามารถใช้การออกแบบภาพกราฟิกสำหรับเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย เช่น Instagram Facebook Thumbnail YouTube หรือออกแบบสิ่งพิมพ์ต่างๆ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ง่ายครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ และที่สำคัญสามารถ sync ข้อมูลกับแอปพลิเคชันอื่นๆในเครือ Adobe ได้อีกด้วย อันดับที่ สอง ครับ Over แอปพลิเคชันสำหรับการออกแบบและปรับแก้ทุกสิ่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ภายในแอปพลิเคชันมีรูปแบบตัวอักษรและกราฟิกให้เลือกมากมายกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ให้คุณสามารถจัดการรูปภาพด้วยการตกแต่ง หรือเพิ่มตัวอักษรและสามารถออกแบบกราฟิกได้อย่างอิสระ แล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ครับ Canva Graphic Design and Creator แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณสร้างงานออกแบบที่สวยด้วยตัวคุณเองแบบง่ายๆ โดยใช้เทมเพลตที่มีให้ในการสร้างสรรค์งานต่างๆ มีฟีเจอร์การออกแบบที่ครอบคลุมทั้งการออกแบบเรซูเม่ โลโก้ โปสเตอร์ อินโฟกราฟิก รวมไปถึงงานออกแบบอื่นๆ ก็สามารถกำหนดทำได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชันทำกราฟิกสวยและง่ายมาก แอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะมีคุณลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และที่สำคัญคือฟรีครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลย ถ้าเพื่อนๆชอบแอปไหนก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ หรืออยากให้ผมมาจัดอันดับในเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับ และถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดเนี่ย ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของช่อง PRODx เราด้วยนะครับ ติดตามได้เลยครับว่าผมจะนำเรื่องอะไรมาจัดอันดับให้ฟังครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ